ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้น ประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 โรงเรียนตากสินศึกษาทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูคิงอีกครั้งหนึ่งนะครับในทุกๆสัปดาห์ที่เราต้องเจอกัน นะครับช่วงนี้ก็ ครูคิงก็หวังว่านักเรียนคงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ครับก็ มาเข้าสู่ในเนื้อหาต่อไปนะครับในเรื่องของ ระบบสืบพันธุ์นะครับซึ่งจะเป็นระบบสุดท้ายที่ป.6 นั้นจะเรียน นะครับ นะ ระบบสืบพันธุ์เนี่ยนะครับ ใน ทุกชีวิตนะครับบนโลกใบนี้ที่มีเนี่ยนะครับเกือบทุกชีวิตเนี่ยเขาก็จะมีอยู่2เพศ นั่นนะครับนั่นก็คือเพศชายแล้วก็เพศหญิง ถ้าเกิดเป็นในส่วนของ สัตว์ นะครับก็อาจจะเรียกว่าเพศผู้ นะครับแล้วก็เพศเมีย นะครับ ทีนี้ระบบสืบพันธุ์เนี่ย นะครับ ทำไมต้องมีระบบสืบพันธุ์นักเรียนเคยสงสัยไหมครับ เอ๊ะทำไมมันต้องมีระบบสืบพันธุ์ นะครับครูคิงให้เวลาทุกคนคิดกันสักครู่หนึ่ง นะครับ คิดออกไหม ครับเอาเฉลยเลยแล้วกันนะครับระบบสืบพันธุ์เนี่ยมีไว้เพื่อ ดำรงเผ่าพันธุ์ นะครับ ขยายเผ่าพันธุ์ดำรงเผ่าพันธุ์ของพวกเราให้ยังคงอยู่สืบไป นะครับบนโลกใบนี้ นะครับ ทีนี้ อย่างที่ครูคิงบอกไปในช่วงแรกว่าระบบสืบพันธุ์นั้นมี อยู่2อย่าง นะครับนั่นก็คือระบบสืบพันธุ์เพศชายแล้วก็ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยครูคิงก็จะขอเริ่มในส่วนของระบบสืบพันธุ์เพศชายก่อน นะครับระบบสืบพันธุ์เพศชาย นะครับ ก็จะสามารถแบ่งได้เป็นลักษณะใหญ่ๆ2ลักษณะนั่นก็คือ อวัยวะภายนอก นะครับซึ่งอวัยวะภายนอก นะครับก็คือสิ่งที่เรามองเห็นได้ นะครับสิ่งที่นักเรียนสามารถมองเห็นได้สัมผัสได้จากภายนอก นะครับองค์ประกอบ ที่มีนะครับหลักๆก็จะมี1เลยครับองคชาต นะครับ <coughs> ช้างน้อยของเรานั่นเอง นะครับ <laughs> 2ครับอัณฑะ นะครับอัณฑะหรือที่เราเรียกว่าอาจจะเป็น ไข่นะครับไข่2ใบของเรานะครับ นะอัณฑะก็จะมีอยู่2ฟองนะครับ ซ้ายแล้วก็ขวา นะครับต่อมาก็คือถุงหุ้มอัณฑะที่เราเห็นกันนะครับนั่นคือหุ้มอัณฑะ นะครับ ทีนี้หน้าที่ของแต่ละ อวัยวะนั้นอันแรกองคชาตนะครับก็เป็นโครงเป็นกล้ามเนื้อนะครับเป็นกล้ามเนื้อโครงสร้างของเขาก็จะคล้ายๆกับฟองน้ำเพราะว่ามีหลอดเลือด มาอยู่ที่บริเวณองคชาตเนี่ยเยอะมาก นะครับ โดยเขาก็จะหดตัวแล้วก็ขยายตัวต่อเมื่อมีเลือดนะครับมาคั่งอยู่ภายในบริเวณ อวัยวะเพศหรือองคชาตนะครับทำให้แข็งตัวเมื่อมี สิ่งเร้ามากระตุ้นนะครับหรือ มี อารมณ์ทางเพศเกิดขึ้นก็จะแข็งตัวแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้น นะครับ อัณฑะ นะครับอัณฑะนี่ เขามีหน้าที่ในการสร้างตัวอสุจิ นะครับแล้วก็ผลิตฮอร์โมนเพศชาย นะครับถุงหุ้มอัณฑะนะครับต่อมาก็หน้าที่ก็คือ ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้เหมาะสมต่อการสร้างตัวอสุจิ นะครับ อันนี้คืออวัยวะภายนอก นะต่อมานะครับเป็นในส่วนของอวัยวะภายใน นะครับอวัยวะภายในของระบบสืบพันธุ์เพศชายนั้น นะครับก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับทีนี้เขามีอวัยวะสำคัญสำคัญอะไรบ้าง นะครับอันแรก นะครับนั่นก็คือหลอดเก็บตัวอสุจินะครับเมื่ออัณฑะ <coughs> สร้างตัวอสุจิมาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะเก็บแล้วก็ฟักตัวอสุจิให้เติบโตอยู่สักระยะหนึ่ง นะครับ นะหลอดเก็บตัวอสุจิก็จะเก็บตัวเจ้าตัวอสุจิเนี่ยอยู่ สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็จะถูก ส่งต่อไปที่หลอดนำตัวอสุจินะครับหลอดนำตัวอสุจิก็มีหน้าที่ลำเลียงนะครับอสุจินั้นไปเก็บไว้ที่ต่อมน้ำเลี้ยงอสุจินะครับที่เป็นสถานีต่อไปของอสุจิที่ต้องไปอยู่ในนั้น นะครับ นะหลอด <coughs> สถานีต่อไปของเขาก็คือ ต่อม สร้างน้ำเลี้ยงอสุจินะครับก็คือจะไปอยู่อสุจิก็จะถูกส่งต่อไปอยู่ในนั้นโดยที่ จะมีสารอาหารนะครับให้ตัวอสุจิเนี่ย ได้กินได้เติบโต นะครับอยู่ภายในนั้น นะครับ แล้วพอถึง ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นหรือมีในส่วนของอารมณ์ทางเพศหรือ การมีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้น นะครับก็จะมีกระบวนการ ในต่อมน้ำหมากในต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับต่อมลูกหมากนะครับ ก็จะหลั่งสารที่เป็นเบสอ่อนๆเพื่อปรับสภาพท่อปัสสาวะ นะครับก่อนที่จะปล่อยตัว อสุจิออกมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ไม่มีในส่วนของต่อมลูกหมากนะครับ สร้างสารที่ เป็นเบสอ่อนๆเนี่ยนะครับปรับสภาพท่อปัสสาวะนั้น ก็จะทำให้ตัวอสุจิเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะออกมาได้ เพราะว่าเราถ้าเกิดออกไปรวมตัวอยู่กันอยู่กับปัสสาวะอสุจิปัสสาวะรวมตัวกันเนี่ยไม่ได้ นะครับอสุจิ นั้น ตายก่อนแน่นอน นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีในส่วนของ เราจะปัสสาวะ นะครับ ในส่วนของ ตัวที่เก็บอสุจิเนี่ยก็คือจะปิด ไม่ให้เขามาไหลมารวมกัน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีในส่วนของการระหว่างมีเพศสัมพันธ์ หรือว่าต้องการที่จะปล่อยตัวอสุจิออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของนั้นก็ในส่วนของท่อปัสสาวะนะครับ ก็จะปิดในท่อปัสสาวะปิดไปเลย แล้วก็ปล่อยตัวอสุจิออกมาแทนเท่านั้น เพราะฉะนั้นปัสสาวะกับอสุจิเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เจอกัน นะครับ นะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ต่อมคาวเปอร์ อันนี้จะอยู่มีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการระหว่างมีเพศสัมพันธ์นะครับ ทำหน้าที่หลั่งสารหล่อลื่น ซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ ช่วยลดความเป็นกรดภายในท่อปัสสาวะ แล้วก็ช่องคลอด ของเพศหญิง นะครับ ขณะที่มีเพศสัมพันธ์นะครับ ซึ่งทำให้ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ทำให้อสุจินั้นสามารถที่จะไปอยู่ภายนอกร่างกายของเพศชายได้นานขึ้นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีต่อมคาวเปอร์นี่อสุจิก็จะไปไม่ถึง และตัวเราเองก็ไม่สามารถที่จะเกิดมาได้ นะครับตัวอสุจินั่นก็คือตัวเราในวัยเด็กนั่นเองนะฮะ <coughs> อสุจิเวลาสร้างมาก็สร้างมาเยอะมาก นะครับเป็นล้านๆตัวเลยนะครับ แต่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ชนะและสามารถ ไปรวมกับ ไข่ ของเพศหญิง แล้วก็มาเป็นเราในทุกวันนี้นะครับ ต่อมาก็คือท่อปัสสาวะนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อนำปัสสาวะ นะครับ จากกระเพาะปัสสาวะออกสู่ นอกร่างกาย และก็ยังเป็นทางผ่านของน้ำอสุจิเช่นเดียวกัน นะครับ ออกทางท่อเดียวกัน แต่ก็อย่างที่ครูบอกว่าเขาจะมีในส่วนของระบบ ป้องกันเปิดและปิด เพราะว่าอสุจิกับปัสสาวะจะ ไม่เจอกัน นะครับ เขาเจอกันไม่ได้ นะครับ ถ้าเกิดอสุจิเจอปัสสาวะปุ๊บอสุจิตายเลยนะครับ เราก็จะไม่ได้เกิดมา เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ <coughs> ต่อมาเนี่ย ก็จะมาดูในองค์ประกอบของตัวอสุจิหรือตัวของเราในวัยเด็ก นะครับ อสุจิก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบเนี้ย นะครับ ประกอบไปได้สามส่วนนะครับ ได้แก่ส่วนหัว นะครับ หัวใหญ่มากตัวเราหัวใหญ่มากตอนเด็กนะครับ พอต่อมาก็คือส่วนตัวนะครับ ตัวเล็ก นะ แล้วก็มีส่วนหางนะครับ ส่วนหางนี่คือเอาไว้ว่าย นะครับว่าย ทะลุทะลวงนะครับด้วยความเร็วนะครับ ใครเร็วที่สุดตัวไหนเร็วที่สุดตัวนั้นก็จะได้ เกิดออกมานะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดว่า อสุจิ2ตัว เข้าไปในไข่ของเพศหญิงได้ไหมก็ได้นะครับแต่ก็เกิดมันจะเป็นในส่วนของแฝดฝาแฝดเกิดมา2คน อะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดของวันนี้ก็ใบงานอีกแล้วนะครับแค่ข้อเดียวนะครับแค่อยากรู้ว่าพวกเรามีความรู้ เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างไรบ้างนะครับก็ให้นักเรียนแค่บอกว่าองค์ประกอบของอวัยวะเพศชายเนี่ยมีอะไรบ้างก็ให้เขียนชื่อมาเลย นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เขียนมาเลยว่า มีอะไรบ้างนะครับองคชาตอัณฑะอะไรเขียนมาให้หมดนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนเนาะ นะครับแล้วก็รักษาสุขภาพดีๆนะครับเจอกันตอนเปิดเทอมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ